สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ราคาไม่แรงสภาพสวย กุ้งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ นี่เลยจ้า เป็นรถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปี หกสอง นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมเลยจ้ะลูกค้าไปพร้อมกับอุปกรณ์อุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ สภาพนี้นะคะลูกค้าราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับร้านพูนเสมอนะคะ กุ้งบอกเลยว่าเราเช็คเครื่องเช็คเกียร์ให้พร้อมใช้งาน แล้วก็ มาตรฐานก่อนส่งนะคะ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็ค ของเหลวให้เช็คระบบไฟให้ก่อนส่งนะคะอ่ะเราไปดูสภาพกันเลยนะคะ ตั้งแต่ใบดันกันเลยนะคะ สีสันเดิมๆจ้ะลูกค้านี่จ้า ใครกำลังมองหารถรุ่น ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ กุ้งบอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากๆสำหรับรถสี่สูบเอาไว้ทำสวนทำไร่ทำนา แล้วก็ดันดินรับจ้างตัดหญ้าได้หมดเลยนะจ๊ะยางหน้าเปลี่ยนใหม่ให้นะคะสี่ล้อกระทะตรงนี้กุ้งเก็บให้เพื่อความเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า นี่จ้ะ สี่ล้อยังไม่เคยแกะนะคะ สภาพมีกาดหน้าให้พร้อมนะคะ ดูเลยจ้ะลูกค้าใครอยากดู คลิปสำหรับ ทดสอบระบบนะคะ สอบถามมาได้ที่ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ สีใบดันสีตรงจุดนี้สีเดิมนะจ๊ะลูกค้า ตรงไหนทำสีเราบอกนะจ๊ะ ค่อนข้างเดิมทั้งคันนะคะ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ ใต้เบาะอึ๊บ มีเก็บงานให้นะคะ ด้านหลังนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ เราไปดูกันค่ะ ชั่วโมง หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้รถสภาพนี้ กุ้งบอกเลยว่าคุ้มค่ะ ลูกค้า สภาพยางหลังนะคะ ดอกยางยังกุ้งให้ไป แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ดอกยางยังสูงอยู่นะคะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ สีล้อกระทะข้างหลังนี้มีการเก็บงานนะคะ เพื่อความเรียบร้อยเพื่อความสวยงาม ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ช่วงท้ายรถตรงนี้นะคะ นี่จ้ะ สีเดิมนะจ๊ะ ดูเลยจ้ะ เราไม่เก็บนะคะ สีแบบนี้ สีเดิมๆนะคะ นี่จ้ะ เออโซ่ข้างเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ นี่จ้ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สะดวกเดินทางมาทดสอบระบบนะคะ เรียนเชิญเข้ามาทดสอบระบบได้ที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ หรือว่าจะจับจองออนไลน์นะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน โดย add ไลน์นะคะ ศูนย์หกสาม